สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยจะพาท่านผู้ชมมากินแนวแซ่บๆ วันนี้ก็พากินส้มตำอีกแล้วค่ะ กินกับถั่วงอกเพาะสดๆเลยค่ะ กว่าจะเพาะได้แบบนี้นะคะ ช่วงนี้หน้าหนาวก็ใช้ระยะเวลาประมาณสามอาทิตย์กันเลยทีเดียว ดังนั้นจะต้องเตรียมเมล็ดไว้เพาะต่อเนื่องค่ะ จะได้มีกินตลอด วันนี้ก็จะมาพร้อมนะคะ เม้าท์มอยสู่กันฟังเรื่องการได้สามีต่างชาติ ฟังเอาเด้อผู้ใดอันอยากเดินทางสายฝอนะคะ ก็เป็นการแบ่งปันแชร์เรื่องราวประสบการณ์ชีวิตนะคะ หลายคนก็จะมองว่าการได้สามีนะคะวัยเกษียณหรือว่ารักต่างวัยอายุหลายกว่าเนี่ยเขาเอาเฮามาเป็นคนรับใช้ให้มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเฮ็ดงานบ้าน ดูแลบ้านซักผ้าซักผ่อนดูแลเขาเจ้ามันสิถูกกว่านะคะ อืม หลายคนก็คิดแบบนั้นเงินคำนะคะ เขาก็บ่ให้ ถามว่าทำไมคนถึงคิดแบบนี้กันเยอะ เพราะว่ามันก็มีคนที่ประสบพบเจอไง เขาเคยเจอมาแล้วนะคะ เขาก็มาแบ่งปันเล่าเรื่องสู่ฟังนะคะ ดังนั้นฟังแล้วก็คิดตามเนาะ มันบ่แม่นว่าทุกคู่นะคะ มันสิเป็นแบบนั้นเสมอไป มันก็บ่แม่นนะคะ ฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ คิดตามไป สำหรับตัวปุ้ย การได้สามีอายุหลายกว่านี่มันก็เป็นความพึงพอใจความรักความชอบของเราเองนี่ล่ะค่ะ อุ๊ย ผักงามมากค่ะ ลวกดอกผักกินแซ่บแซ่บเด้พี่น้อง ถามว่าเขาเอาเรามาเป็นคนรับใช้หรือเปล่านะคะ ให้ดูเอาค่ะ จ้างคนก็น่าจะประหยัดกว่าเอาปุ้ยมาเป็นคนใช้อีกนะ <laughs> เพราะว่าค่ากินแต่ละอาทิตย์ไม่ถูกนะคะ ไหนจะค่านั่นค่านี่นะคะ เงินส่งเสียกลับบ้านอีก <laughs> ไหนจะเงินใช้จ่ายในแต่ละวันนะคะ อยู่ที่เนี่ยงานบ้านถ้าเราไม่ทำเราก็จ้างเขาได้นะคะ แต่ว่าอยู่ต่างประเทศส่วนใหญ่เขาบ่นิยมจ้างคนมาอยู่กินนอนนำ มันส่วนน้อยที่เขาจ้าง แบบให้คนมาอยู่กินนอนนำอะ ที่นี่เท่าที่เห็นนะ ถ้าจ้างคนมาทำงานบ้านนะคะ อยู่ดูแลส่วนใหญ่เขาจะจ้างมาดูผู้สูงวัยค่ะ ให้อยู่ด้วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเป็นทำกับข้าวทำความสะอาดอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เขาจ้างเป็นรายชั่วโมงค่ะ ขั้นต่ำก็ สาม ชั่วโมงแหละต่อวันนะคะ หรือจ้างอาทิตย์หนึ่งมาสัก สาม ครั้งอะไรอย่างเงี้ย มันก็แล้วแต่เนาะ อันนี้ก็เว้าสู่ฟังเด้อค่ะพี่น้อง ชีวิตคู่ของแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะ ประสบการณ์มันก็บ่คือกัน มันก็เป็นเรื่องเล่าเนาะ มันอยู่ที่การเริ่มต้น ถ้าเรา อั่น คุยกันเปิดอกตั้งแต่ทีแรกปัญหานะคะ มันก็ไม่ค่อยเกิดหรอก เพราะว่าถ้าเราต้องการนะคะ อะไรเราคุยเปิดอกกันตั้งแต่ทีแรก ถ้ามันไม่ใช่ มันก็แค่แยกทาง แค่นั้นเอง ปุ้ยก็คือกัน ที่ปุ้ยสามารถ อั่น จ่มด่าผัวได้นี่ญ้อนหยัง เพราะว่าปุ้ยเว้าตั้งแต่ทีแรกนะคะ บ่เคยย้านพอดีนะคะ หย่าก็หย่ามาแล้วนะคะ <laughs> บ่งึดพอดี ปุ้ยเคยบอกในหลากหลายคลิปนะคะ ในช่องแดง อยากมีปากมีเสียง อยากมีสิทธิ์พูดนะคะ เราจะต้องมีงานมีเงินเป็นของตัวเองนะคะ จะทำอะไรมันสะดวกที่สุด อะไรที่เรารอนะคะ ขอแต่เขาเจ้าเนี่ยนะคะ บางครั้งอ่ะ มันจะทั้งน้ำตา มันจะอึดอัดค่ะ ดังนั้นถ้ามีโอกาสที่จะทำงานหรือสร้างรายได้เป็นของตัวเองนะคะ ทำเลย ต่อให้ไม่ไปไม่ไปทำงานนอกบ้านนะคะ เป็นแม่บ้านอยู่บ้านนะคะ เราก็สามารถสร้างรายได้ได้ค่ะ ทุกวันนี้คืองานออนไลน์ค่ะท่านผู้ชม ลองทำดูนะคะ โลกโซเชียลนี่แหละนะคะ ปัง แต่เราต้องจับจุดให้ได้นะคะ